คลิปนี้เนี่ยก็จะมาอธิบายตาเดินที่โพสต์เอาไว้ในแฟนเพจนะครับ ก็คือตาเดินนี่เป็นตาเดินของหมากขาวนะ คือหมากแดงเขาเดินโคนมาไล่เรือลักษณะนี้ก็คือต้องการให้เรือของขาวถอยลงมา แล้วก็อาจจะบุกลงมาสักด้วยวิธีการใด ๆ ก็ว่าไป แต่ว่าคือจังหวะเนี้ยผมก็มาถามนะ แล้วก็มีหลายคนก็บอกว่าเออกินเม็ดไปเลย หรือเอาโคนรุกอะจริงๆมันมันไม่ใช่นะครับ วิธีการที่แบบดีที่สุดอะคุณต้องดูว่า โอเค ถ้าคุณถอยเรือมาคุณ happy ไหมคุณไม่ happy ใช่ไหมเพราะงั้นมันต้อง action อะไรบางอย่างละ ทีนี้ก็ดูครับว่าเรากินได้ไหมอ่าอย่างนี้ เริ่มจาก choice แรก อันนี้คือ best choice เลยนะ ที่ผมแบบมองเห็นก็คือกินก่อน เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโคนเขากินเรือ เรากินม้าไล่เรือใช่ไหมมันมันติดจังหวะ โคนตัวนี้จะมีปัญหาอยู่สมมติกินอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี่ย เนี่ยเวลาเราคิดอ่ะให้ให้ให้เราดูเนี่ยโคนจะมีปัญหาเรือจะมีปัญหาคู่ต่อสู้ไม่สามารถแก้สองตัวพร้อมกันได้ โอเค แล้วถ้าโคนมันมันจำเป็นจะต้องแบบพีชีพจริง ๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันยังมีจังหวะที่แบบถอยลงกลับมารุกได้ทำให้ขุนเขาต้องแก้อยู่เห็นปะคือจังหวะเนี้ยมันจะดีกว่า เช่นแบบเขาเดินเรือมาแล้วก็ถอยรุกอย่างเงี้ยเนี่ยก็กินโคนตามธรรมชาติอย่างเงี้ยถามว่าได้เปรียบไหมก็ได้เปรียบครับเพราะว่าเรือหนึ่งตัวสู้ม้าสู้โคนนะอันนี้มันหนักอยู่นะเบี้ยตรงนี้ตีว่าตายนะครับ อันนี้ครับผมว่ามันก็จะเป็นต่อทางธรรมชาติทันที อันนี้ก็เป็นต่อแบบการแลกหมากเบื้องต้นนะครับ